กย้อนยับเยิน สวัสดีครับท่านที่กำลังฟังที่เคารพขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปรัชญาชีวิตเพียงแค่คิดก็ มาแล้วจ้ะ มาด้วยความ เมาอ่ะเนี่ยฮะ เมาอ่ะเนี่ยฮะ โอ้ยคนหลับนอนนะ ไอ้ผมเนี่ยเวลาหลับนอนไม่เหมือนชาวโลกจริงๆนะ หลับแล้วหลับเกินตายครับผม หลับทีไรเกินตายทุกที <laughs> นะ เป็นเช่นนี้มานานแล้วนะครับ เอ้า อยากหลับก็หลับอยากไหลก็ไหล ไปที่ไหนแล้วหลับเมื่อกี้เนี่ยนะมันไปถึงเดี๋ยวนะ นึกก่อน โอ้โห ไอ้เรื่องหลับนะ ไม่มีความสุข ใดๆ เท่ากับการได้นอนหลับ เวลานอนเนี่ยนะฮะ จะบอก จะบอกทฤษฎีการนอนให้ฟัง <laughs> เข้าห้องน้ำก็ต้องมีทฤษฎีแหละไปไปมาเนี่ยคอยดูไม่เชื่อ โอ้ยไกลสอนเอ้ย นะนะเอาการนอนเนี่ยนะ ทำไมผมจึงนอนหลับ ง่ายจัง ไม่วันไหนเป็นความจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะครับ กินง่ายนอนหลับ ขับถ่ายสะดวก อารมณ์ร่าเริงแจ่มใส ร่างกายแข็งแรงมันเป็นภาษาผมมาตลอดนะให้รู้ไว้ นะ มนุษย์มัน มันทำไมจะง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ ก็บอกไงว่า มันมีวิธีอย่างงี้อ่ะ ก่อนนู้นนะก่อนนู้นใช้วิธีไหน ก่อนนู้นนะฮะแรกๆวิธีที่ผมใช้นะฮะ ก็คือเรื่องราวของสมาธินี่แหละครับ เดิมเดิมๆก็ไม่รู้เรื่องราวคำว่าสมาธิมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ทั้งนั้นแหละฮะ เพิ่งจะมารู้เรื่องราวของสมาธิ เรื่องราวของสมาธิเมื่อหลังวันที่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ด ย้ำ เพิ่งจะมารู้จัก คำว่าสมาธิตั้งแต่ วันที่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ดเท่านั้นนะครับก่อนหน้านั้นไม่รู้เลยสมาธิมันคืออะไร ผมก็บอกว่ามันก็ดีอย่างนะ มีหน้าโบราณเขาถึงบอกว่า รู้มากแต่มันยากนาน รู้น้อย พลอยรำคาญ เออ นะ ก็เรามาอยู่ในประเภทที่รู้น้อยเนี่ย คล้ายๆกับว่าทุกอย่างมันว่างอยู่แล้ว มันไม่มีไม่มีอะไรที่จะ อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว ไม่ถูก ยัดถูกเยียด ไม่เคยถูกกำกับ นะให้ทำนู่นทำนี่ ไอ้เจ้าเรื่องราวสมาธินี่ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเพราะว่าไม่เคยดามเดินตาม รอยเท้าใครก็แล้วกัน นะ ไอ้การที่เราไม่เดินตามรอยเท้าใครเนี่ย เราก็ยังไม่ได้บรรจุสิ่งใดไว้ ใช่ไหมล่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็น แบบเอาเป็นเอาตายหรือเรียกว่าแบบเข้มข้น หรือแบบ อะไรก็สุดแท้แต่เถอะที่เขาว่ากันไม่มี ผมก็มันดีนะ มันพอเวลา หลังวันที่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ดแล้วนะมันไม่ต้องเอาของเก่าทิ้งไปไง นะเพราะมันไม่มีของเก่ามาบรรจุอยู่ นะ มันก็เลยทำให้ ว่าง ว่าง ว่างแต่ว่างไม่จริงนะ ว่างจริงมันต้องไม่มีอากาศไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับว่างจริง ว่างจริงต้องเป็นความว่างกันแล้วกัน ไอ้นี่ มันเหมือนแก้วน้ำไม่มีอะไรบรรจุอยู่ ก็แค่นั้นเองเนี่ยว่างแบบนี้นะครับ นั้นพอเวลามารู้จักเรื่องราวของสมาธิ เท่านั้นนะมันถึงได้ไวไง อืมแล้วมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเราแท้ๆเลย นะย้ำเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ได้ไป ถูกขีดเส้น ต้องไปนั่งอดหลับอดนอน เช่น สมาธิมันต้องนั่งตัวตรง อย่างเงี้ย ให้กระดูกสันหลังตั้งฉากกับพื้น เก้าสิบองศา เก้าสิบองศาตรงเป๊ะ เนี่ยครับนั่ง มือ ทับซ้อนกันว่าไป ของผมเนี่ยไม่เลยครับ นะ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  ของผมเนี่ย หัวทิ่มเลยนอนเปรี้ยงหลับสบาย ของผมเป็นอย่างนั้น ก็เลยได้มาจากการนอน นะครับ เนี่ยฮะไอการนอนเนี่ย พอรู้หลักของมันปุ๊บ เท่านั้นนะครับล้มตัวเมื่อไหร่แล้วก็ได้เรื่องทุกที <laughs> มาจากคำว่านอน หลับง่ายๆอยู่แค่นี้ จริงๆครับ อันนี้พอเวลามันหลับไปแล้ว มันทำไมจึงลุ่มลึกจัง เนี่ย คำอธิบายง่ายๆนะฮะว่า ที่มันลุ่มลึกจริงๆเนี่ยก็เนื่องมาจากว่า มันไม่มีอะไรที่จะมาเป็น เป็นตะกอนน่ะ เป็นตะกอนเป็นขยะของ สมอง ไม่มี ไม่มีอะไรที่เป็นขยะ อยู่ในสมอง เพราะมันถูกล้างไปหมดแล้ว คำว่าถูกล้างนะครับตรงตรงนี้สำคัญนะฮะ ฟังให้ดีนะครับว่าถูกล้าง เรื่องสมองเนี่ย ผมเนี่ยพูดจังคำพูดต่อไปนี้คือ เข้าหู สู่ใจ สมองบันทึก เข้าตาสู่ใจสมองบันทึกแก๊ก เข้าจมูกสู่ใจสมองบันทึกแก๊กเข้าปากสู่ใจ นะเข้าผิวกายสู่ใจสมองบันทึกแก๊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 กไปทั้งหมด ทุกเรื่องนะครับ นะเนี่ยครับ เริ่มตั้งแต่นู่นเนี่ยอ๋อแอ มาถึงนาทีนี้ ครับมาถึงนาทีนี้ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด ยังไม่พอนะครับ มันยัง บันทึกสิ่งล่วงหน้าไว้ด้วย เพราะ ไอ้เจ้าความคิดที่มันไปเนี่ยไอ้ไอ้ตัวที่บอกว่าจินตนาการนั่นนะครับ จินตนาการความนึกคิดคิดล่วงหน้าไปห้าปีสิบปียี่สิบปี เสร็จแล้วก็มาชื่นชมยินดีกันในเรื่องของคำว่าวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ เห็นไหม คิดเหตุการณ์ล่วงหน้าต้องนู่นนี่นั่นสารพัดวางแผนเอาไว้ รถมองรถแมป เอาให้เละตุ้มเป๊ะ เห็นไหมฮะ ยังไปไม่ถึงก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้ว พอยิ่งเคยมายิ่งบันทึกก็คือจำนะนะ ไอ้ความจำในสมองมันบันทึกไว้ทั้งหมด มันก็ไม่มีที่ว่างเลย ส่วนทางผมเนี่ย ผมบอกว่า ตอนที่ตัวที่ได้สมาธิเนี่ย ฟังเลยนะ ของเก่า นะมันก็อยู่ในในในสมองเนี่ยครับแต่ของใหม่อ่ะ มันไม่เข้ามันไม่เข้าเช่นเช่น เช่น ใครจะมาด่าเมียพ่อไม่สนแปลว่าไม่ได้บันทึกต่อ นะ ใครจะไปพาไปกินนู่นนี่นั่น ก็กินไปแต่ไม่ได้ สนว่าเออจะต้องไปกินอีกนะอย่างนี้เป็นต้น นะ ครั้งเดียว ผ่าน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 อย่างเงี้ย พอได้นะทุกเรื่องผ่านหูผ่านตาผ่านจมูกผ่าน ปากผ่านผิวกาย ครั้งเดียวสองครั้งผ่าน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  ไม่ใช่ซ้ำแล้วก็ซากซากแล้วก็ซ้ำซ้ำแล้วก็ซากซากแล้วก็ซ้ำมันนี้ ไอ้ส่วนที่มันเคยจดจำอยู่นะฮะมันก็พร่องไปลดไปลดไปลดไปนะครับ เหมือนกับ ทรายที่อยู่ในแก้วนะ ทรายมันก็หายไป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 ไหมครับ โอเคนะ หายไปเท่าไหร่ไม่รู้ จิต สถิตที่สมองมันก็ไปแทนที่แทนที่ พอได้เรื่องจิตนี่ จิตคือความสว่างสว่างคือบุญบุญคือปัญญาเนี่ยครับเข้าไปแทนที่สมอง เข้าไปแทนที่สมองสุดท้ายแล้วนะฮะ ในสมอง มันไม่มีอะไรมาจุแล้วบรรจุแล้ว ก็แรกก็เมื่อเวลาใจมันสงบไง เวลาสมาธิจำเป็นหลักนิดนึงนะฮะมันเป็นสูตรของมันเลยนะครับ เมื่อใจสงบจะพบกับ สมาธิที่ มั่นคง เมื่อสมาธิมั่นคงจะดำรงความนิ่ง ของจิต แล้วจะพิชิต ช่องว่างในความว่างโดยอัตโนมัติจบข่าว เอาไปใช้ ที่มันยากยิ่ง นะก็เนื่องมาจากว่าที่มันยากนะฮะตั้งแต่เริ่มเกิดมาเนี่ย สมองมันจุไว้เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับ พอเวลาเริ่มทำสมาธิ นะฮะ เช่นที่ผมบอกว่า อย่าถือสาหาความแรงต่างๆนะที่ที่มันผ่านมาแล้วแล้วกันไป อย่างเช่นถ้าเราเดินทาง จากไหนก็ตามทีจะไปไหนก็ได้ ผ่านแล้วผ่านเลย นั่นคือเรื่องเรื่องราวของอดีตนะครับ ต้องลบตรงนั้นไปให้ได้ แล้วก็อย่าให้มันมาบรรจุใหม่ทีหนึ่งเช่น เข้าหู คำด่า มา คำด่าคำชม นะอย่าให้มันบันทึก ให้มันผ่านใบหูไปเฉยๆอย่างเงี้ยนี่นี่ มีหูสักแต่ว่ามี มีหูก็ได้อย่าไปบันทึกมัน มันพวกนี้มันง่ายนะรู้ไหมเอาเข้าจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าผมนี่มันก็ประหลาดดีมันขันเกิดมาเพื่อมาบอกยังไงเนี่ย นะ อยากจะบอกรู้แล้วอะไรแต่อะไรก็ตามที่อยากจะบอกจัง นะ บอกแล้วก็อย่าเชื่ออย่าเชื่อนะอย่างนี้เป็นต้น ทั้งทั้งตัวเองทำมาได้เจ๋งเจ๋งจังจังเนี่ยฮะ แต่ก็ยังกำกับว่าอย่าเชื่ออย่าเชื่อ ผมคงจะจริงๆนะว่า อย่าเชื่อ เรื่องกาลามาสูตรสิบข้อสิบประการอย่าเชื่อคนเกิดก่อน บอกเล่าเก้าสิบอะไรมา ก็ให้มันผ่านหูไปก็แล้วกันเนี่ยอืม ใช่ไหมอย่าไปเอาเป็นเอาตายเกินไปนะมันคนละยุคมันคนละสมัยว่าไปอย่างเงี้ย พอได้นะครับเดี๋ยวเขาว่าอย่าเชื่ออย่าเชื่อ นะ <coughs> นี่ เนี่ยฮะพอเวลาของ ของเก่ามันไม่เข้าของใหม่มันไม่เข้าใช่ไหม ของเก่ามันจะหายไปเรื่อยสิครับ ทรายในแก้วจะออกไปออกไปออกไปทีน้อยทีน้อยนั่นแหละครับ ของใหม่ไม่เข้า โอเคนะ ของเก่ามันก็ออกไปหมด จิต ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนก็สร้างมันอยู่ในจิตเนี่ย ก็สถิตที่สมองกุ๊กกุ๊กกุ๊กกัก ก็จบข่าวสิครับ เนี่ยฮะ นี่ที่ผมได้สิ่งนี้มามันได้มาอย่างนี้ มันได้มาง่ายๆไม่ต้องไปนั่งหลังขดหลังแข็งที่ไหนเลยใครๆเขาก็บอกว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่มีหรอกมีแต่เขาเพียรพยายามกันตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายยังไม่รู้กี่รอบไปกี่รอบแล้ว ยังไม่ได้เลยไอ้นี่ไกรสอนโอ้ยหัวก็ไม่ได้โกนคิ้วก็ไม่ได้โกน อืม ใช่ไหม ผ้าหลงเหลืองผ้าเหลืองก็ไปในห้องห่อหุ้มกายประมาณนี้ ได้ได้ยังไง ลูกก็เมียเมียเมียก็มี การงานก็ทำตลอด อย่างนี้เป็นต้นเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ย เขาว่านะครับ ก็ถึงบอกไง เขาไม่รู้เราว่า ของเก่าเราใส่เคงมาตั้งแต่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นท่านก็เหมือนกันนั่นนะครับ ของเก่า บรรทุกมาตั้งแต่เท่าไหร่แล้วภพชาติหรืออะไรก็ตามทีจะเป็นคุณงามความดี นู่นนี่นั่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ย พอเวลาเข้ามาสมาธิแล้วมันถึงจะรู้ถึงจะได้ มันไม่ไหนหรอกผมพยายามบอกจังนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะฮะมันอยู่ในตัวเราทั้งหมด ที่ว่าเนี่ย มันสะสมอยู่ในผิวกายอยู่ในร่างกายเราเนื้อเยื่อเราเนี่ยฮะมันเป็น มันเป็น ย้ำ เนื้อเยื่อเราเนี่ยมันเป็นอะไร เนื้อเยื่อเราเนี่ยฮะร่างกายเนื้อเยื่อนะฮะ มันก็เป็นรหัสกันแล้วกัน มันเป็นตัวแทนก็ได้ เนื้อเยื่อเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นตัวแทนของสิ่งที่มันผ่านมาทั้งหมดหลายภพชาติเหลือเกิน เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ <laughs> เนื้อเยื่อเนี่ยร่างกายเราเนี่ย body body เนี่ยครับ มันเป็นตัวแทน เออ เป็นรหัสเป็นตัวแทน ของสิ่งที่เรา เกิดมาทั้งหมดมันทับถมกันมาเป็นเนื้อเยื่อของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในการที่จะ ปฏิบัติธรรมเราต้องเข้าใจในตัวเราเข้าใจในเนื้อเยื่อของตัวเราเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันมันผิด ผ่านๆมาเนี่ยเกจินู่นนี่นั่นก็ผิดไปเยอะสารพัด เยอะมากๆเลยครับ จนทั้งทำให้คนที่เดินตามเนี่ยโอ้ยุ่งเหยิงเย้งไปหมดเลยสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไร เละตุ้มเป๊ะ เพราะฉะนั้น ลองลองดูนะฮะท่านที่กำลังฟังที่เคารพ ไอ้หลักหลักเกณฑ์หลักการที่ผมให้ไว้ในการนำพาสมาธินี่ผมว่าผมกลั่นกรองมาทั้งหมดแล้วนะ ง่าย ครับที่สุดของที่สุดก็คือความง่าย ยิ่งง่ายยิ่งดีอย่าไปสร้างความยุ่งยากให้กับตัวเองครับ นะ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 อืมอย่าไปขีดเส้นตัวเอง จะกินก็ต้องอย่างนั้นจะนอนก็ต้องอย่างนั้น นะ จะนั่งก็ต้องอย่างนั้นนะครับ พอ หมดยุค หมดสมัย พอ กำหนดจิตอย่างเงี้ย โอ้ ฟังวันนี้ฟังมาเยอะแล้ว เอานะเอาหลักของเราง่ายๆเนี่ยครับลองใช้แนวทางของผมลองดูว่า ไม่ต้องไปสะดุดตรงไหนกัน นะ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  อย่างว่าก็น่าเห็นใจ คนที่เคยร่ำเรียนเขียนมาถูกบรรจุมาเยอะติดครูบาอาจารย์ นะครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ <coughs> ไปยกว่าอาจารย์ของฉันนี่คืออรหันต์โอ้ยอยากจะเตะรวบคามามาตมาเลยอรหันต์จริง <laughs> ไม่ได้พูดเล่นๆมันงั้นต้องกระชาก สักหน่อย กระชากหน้ากาก อรหันต์เดินดินกินข้าวแกงดูซิมันเป็นตัวยังไง มีแต่คนอื่นเขาว่านั่นนี่ก็คืออรหันต์ นั่น อยากเจอจังนะ <laughs> แน่แน่แน่ ไม่ใช่นะแต่จะชวนกันทำคุณงามความดีมันเจ๋งเป้ง นะ ทำอะไรให้มันเกิด เอาจริงๆผมไม่ได้พูดเลยนะ โลกใบนี้ ถ้ามีอรหันต์สักสององค์สองตัวเท่านั้นนะครับที่ สององค์ โลกนี้ผมว่ามันสงบนะ นะครับ ถ้าหากว่าเป็น พระพุทธเจ้า องค์เดียวนะโลกใบนี้สงบนะผมว่านะ ไม่ได้พูดเล่นนะเดี๋ยวว่า นะ หรือว่าอรหันต์มันเยอะไป มันถึงได้ยุ่งจัง โลกใบนี้ เกี่ยงนี่ครับ อรหันต์มากไปก็เกี่ยงกัน อธิบายว่าไงอ่ะ อรหันต์ถ้ามีสององค์ก็พอ องค์หนึ่งก็หลับไปเลยครับกลางคืน ฝั่งนี้ นะ กลางคืนก็ให้เขาพักผ่อนสังขารมั้งสิครับอรหันต์นั่นนะ ใช่ไหมล่ะ อีกคนก็ทำงานไปเลยครับด้านที่มันสว่างนะโลก ใช่ไหมเออก็พักกันไป เพื่อ จะได้ดูแลสังขารเอาไว้ ไม่ใช่ ผมว่างั้นนะ มองออกไหมครับที่ว่าเนี่ย อรหันต์เขา อยู่ในความมืดเขาก็ไม่มืดทีเนี้ย ในด้านที่มันไม่มืดด้านที่มืดมืดตาเนื้อนะฮะแต่ตาในเขาจะไม่มืดอ่ะ ภายในเขาจะไม่มืด ใช่ไหมฮะ แต่เขาก็หลับไปตามสภาพของเขาแล้วครับแต่ภายในเขาจะไม่หลับ เห็นไหมเป็นงั้นไปนี่พอเวลาพูดอย่างนี้แล้วก็ เอาไหนมาพูดไกสอน ก็ย้อนแย้งอยู่ด้วยแหละเออ ก็ต้องกระสังตกเอาอะไรฟังทีเนี้ย นะครับ เอาอะไรฟัง ฟังแล้วก็ รู้แหละเข้าใจไหมล่ะเนี่ย ถ้ารู้เข้าใจก็รอวันเข้าถึงอย่างที่กำลังพูดถึงอย่างนี้แหละ ก็จบข่าว หรือจะให้ผมว่าไงล่ะครับ พอยัง บ่นให้ฟังเยอะแล้วนี่ นี่ ขนาดง่วงๆเนี่ยไม่ง่วงไปก็เยอะ คุยเลย ไอ้จอมขี้คุย มา คนที่คิดและพูดเช่นนี้ให้ฟัง มีความสามารถทำอะไรได้บ้าง เออทำอะไรได้เยอะเลย ทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ง่ายเลย เอาเชิญครับผม ศูนย์สอง เก้าแปดห้า เก้าแปดแปดหก